สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับลาวพัฒนาออกผลมานะครับออกมาที่ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับอันนี้หกตัวนะครับสามตัวบนสี่ เก้า เจ็ดนะครับสี่ เก้า เจ็ด สองตัวล่างเก้า สี่นะครับสองตัวล่างเก้า สี่นะครับอ่ะไปดูตัวเลขที่ ช่องที่ผมลงไว้ให้นะครับก็ สูตรที่ลงไว้ให้เน้นไปบนวันนี้วันนี้ไม่มาตามนัดบนนะครับไปล่างๆนะครับไปที่ล่างนะครับ เรานัดกันไปที่บน แต่เขามาล่าง เก้าสี่ คือตัวประกบที่ลงไปล่างนะครับเป็นตรงนะครับตัวสูตรนี้จะค่อนข้างจะตรงอยู่ นะครับ ส่วนหลักสิบบน แปดเก้าศูนย์สามนี่มานะครับมาแปดเก้าศูนย์สามมาที่เก้านี้ครับมาตัวนี้นะครับมาตัวนี้ มาที่เก้านะครับมาที่เก้า เก้า เจ็ดนะครับ เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับเก้านี่มากันจังเลยนะครับเก้า สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับหกตัว หลักสิบจะเป็นเก้าทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับวันศุกร์ อ่าอันนี้คือสูตรแรกสูตรตัวตัวดึงออกมาตัวดึงออกมาตัวดึงเด่นนะครับผมดึงมาที่แปดนะครับดึงมาที่แปดไม่ใช่ดึงเก้านะครับ ถ้าดึงเก้าเรามีโอกาสได้สามตัวเลยเพราะว่าหลักสิบหลักร้อยนี่มีสี่นะครับหลักร้อยนี่มีสี่ นะครับหลักร้อยมีสี่ ผมเน้นไปแปด สองนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ไปถ้าเป็นเก้า เก้า สี่แล้วก็เอาสี่ใส่นี่ ได้เลยเจ็ดก็มีนะครับเจ็ดเป็นหลักร้อยก็มี เจ็ด แปด สี่มันจะเป็นเจ็ด เก้า สี่นะครับมันก็จะได้สามตัวนะครับถ้า ถ้าลงตัดตรงไปทั้งหมดนะครับจับทั้งหมดก็จะได้อยู่นะวันนี้จับหมดนี้จะได้อยู่แต่เป็นโต๊ดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้แล้วล่ะนะครับเก้า สี่ล่างนะครับก็ถือว่าเข้าแล้วนะครับ ตัวเลขที่จับคู่ไว้เข้าแล้วนะครับก็จะลงให้ต่อนะครับในวันจันทร์ ให้ดูต่อในวันจันทร์นะครับ สูตรแรกที่จะให้ดูเลยนะครับอ่ะก่อนจะดูใส่คำเตือนกันหน่อยนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่สองฝั่งโขงนะครับก็ มีที่ถือว่าถูกรัฐบาลของรัฐบาลลาวนะครับก็มี ทุกวันจันทร์เขาตั้งโต๊ะจันทร์พุธศุกร์มีตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะอ้าวขาย นะครับ อ่าวัน ศุกร์นะครับมันเข้าอยู่ที่ เก้า สี่ เก้าเจ็ด นะครับ ตัวที่ เน้นว่ามันจะมาสิบนะครับนี่แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ สามนะครับก็ มันเดินมายาวๆนะครับสูตรช่วงนี้นะครับแต่ว่าเดินแบบนี้นะครับเดินแบบนี้ ตัวที่เอามาตัดเด่นนี่หายไปนานแล้วนะครับนี่ หกสามไม่เข้าสองสี่ไม่เข้านะครับ แปดศูนย์ก็ไม่เข้านะครับก็เอาตัวอยู่ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้สี่ตัวนะครับก็คงจะให้เหมือนเดิม นะครับวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ มันได้อะไรเอ่ย ฝั่งนี้ได้ห้าเจ็ดสองสาม มันไม่เข้านะครับแต่ก็เขียนไว้ให้นะครับฝั่งนี้ห้าเจ็ด สองสาม ฝั่งนี้ไม่เข้านานแล้วนะครับตัวสี่ตัวฝั่งนี้เข้าเป็นหลักสิบบนนี่ดี วันนี้ก็หลักสิบบนนะครับถึงจับคู่มันไปล่างแต่ว่าตัวหลักๆก็คือสิบบนนี่แหละนะครับ ก็เข้าอีกฝั่งหนึ่งได้อะไรนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้ ศูนย์หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์หนึ่งสองห้า ศูนย์หนึ่งสองห้า ตัวที่ ชน สองกับห้า สองกับห้าตัวที่ชน นะครับ ตัวที่ชนอ้าวทีนี้ เราก็วางศูนย์หนึ่งสองห้าเป็นหลักสิบ ไว้ก่อนนะครับ ศูนย์หนึ่งสองห้า ก็จะเป็นตัวรูด รูด ศูนย์หนึ่ง สอง ห้า รูดศูนย์หนึ่งสองห้า ตัวรูดนะครับ ตัวรูดสี่ตัว ส่วนมากเป็นหลักสิบบนก็จะวางไว้หลักสิบบนนี่แหละนะครับทีนี้สูตรที่เราจะเอามาประกบนะครับสูตรเดิม สูตรเดิมเอาทำสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรนี้คิดยังไงนะครับสูตรนี้คิดยังไงก็เอาหมื่นเป็นตัวเดิน หมื่นอันนี้ศูนย์ ตัวนี้ไม่เข้านะแต่วันนี้เอาสี่ ห้าหก สูตรที่สองเอาหลักสิบเอาหลักสิบบนเป็นตัว ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ อีกต่อมาอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ก็จะได้พัน คือเก้าบวกสิบบวกเจ็ด บวกสิบบวกหน่วยบวกหนึ่งนะครับก็จะได้ที่ หก พันบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบแล้วเจ็ดบวกหกอ่ะเจ็ดอ่าเก้าบวกเจ็ดก็จะเป็นหก เจ็ด แปด อ่าหกเจ็ดแปดอีกฝั่งหนึ่ง แสน ลบหนึ่งบวกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ อ่า ทีนี้ เราไปดูวิ่งรูดเรามันชนตัวไหนดี มีไหมนะครับ ชนตัวไหนดี มีแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์ รู้สึกว่ามันชนที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ชนที่ศูนย์ตัวเดียว ชนที่ศูนย์ตัวเดียวเอาสูตรไหนดีเอาแปดเก้าศูนย์ไหมหรือเอาหกเจ็ดแปด นะครับที่จะประกบกับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านี้นะครับจะไปประกบกับนี้ อ่า วันก่อน สูตรรูดมันประกบกับ สี่ ห้า หกหรือสาม สี่ ห้านี้ได้นะครับ และฝั่งนี้ ล่าสุดนี้ นะครับมันมาประกบกับนี้ วิ่งรูดคือแปด เก้า ศูนย์ สามมาประกบกับหก เจ็ด แปด มันออกเก้า เจ็ดนะครับอันนี้เป็นสิบนะ ทีนี้วันนี้สิบมันตรงแค่ตัวเดียวคือศูนย์ สิบคือศูนย์นี่ งั้นเราก็จะเอาสูตรแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เอาศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับประกบกับหก เจ็ด แปด จะประกบกับหก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดอ้าว ก็จะประกบกับหก เจ็ด แปดก็จะได้ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด อ้าว <coughs> ห้า อยู่นี่มีห้าด้วย หก อืมไม่มีหนึ่ง ไม่มีสอง ไม่มีหนึ่งไม่มีสองแต่ศูนย์นี่ชนกัน กับสิบนะครับศูนย์ สอง ศูนย์นี้ แปด เก้า ศูนย์มันจะมาศูนย์ไหม แปด เก้า ศูนย์ก็น่าสนใจนะแปด เก้า ศูนย์ล่าสุดมันมาเก้า แต่ถ้ามันสองตัวชนกันแล้วแปด เก้า ศูนย์มันจะมาไหม นะครับแปด เก้า ศูนย์ ชนกันเด่นได้ที่ศูนย์ นะครับ ก็จะเอาศูนย์ ไว้เป็นตัวเด่น ในวิ่งรูดศูนย์ไม่ชนนะครับชนที่สองกับห้า ก็เอาศูนย์เอาศูนย์ก่อนเป็นเบื้องต้นตัวเด่นนะครับตัวเด่นในเบื้องต้น ก็คือสองสูตรนี้ชนกันนะครับสูตรที่สามกับสูตรที่ สูตรที่สองกับสูตรที่สี่ ชนกันที่แปด เก้า ศูนย์เลย นะครับ ซึ่งสูตรที่สี่ เดินมายาวๆนะครับเดินมายาวกว่าเพื่อนยังไม่หลุด เดินมายาวกว่าเพื่อน อันนี้ก็หลุดสองแล้วมาเข้าสอง หลุดเข้าสองหลุดเข้า หลุดเข้าสองปิดหลุดสองวันนี้จะเป็นยังไงนะครับสี่ ห้า หก ก็เลยยังไม่จับกับสี่ ห้า หกเพราะมันหลุดสองงวดติดแล้วนะครับ ยังไม่ ก็จะหก เจ็ด แปดใช่ไหมอ่าหก เจ็ด แปดนะสูตรที่มันเข้าอยู่นี่แหละนะครับ เอา หก เจ็ด แปด เลือกศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าประกบกับแปด เก้า ศูนย์เลย นะครับตัวที่มันชนกัน นะแต่ผมเลือกแต่ผมเลือกที่หก เจ็ด แปดจะเลือกถูกไหมแค่นั้นแหละนะครับจะเลือกถูกไหม ชอบเลือกไม่ถูกนะครับสูตรมันเข้านี่สูตรนี้มันเข้าอยู่แต่ว่าเลือกให้ เอฟ ซี เลือกตัวประกบนี่มันดันไม่ถูกนะครับอ่ะก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อน ก็คงจะ อ่า หรือดูสูตรตัดอีกไหมสักสูตรไหมมีไหมดูก่อนแป๊บหนึ่ง หาตัวเลขก่อน ตัวที่มันเข้า ตัวเลขที่มันเข้า ตัวเลขที่มันเข้า ตัวนี้ก็มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ชน ชนหนึ่งสองสามแต่อยู่นี้ไม่ชน นะครับถ้าหนึ่งสองสามมันต้องประกบกับแปดเก้าศูนย์ถ้าหนึ่งสองสามนะมีหนึ่งสองนี่ถ้าเอาหนึ่งสองต้องประกบกับแปดเก้าศูนย์ ถ้าเอาศูนย์ ต้องประกบกับ หกเจ็ดแปดนี่ถูกแล้ว หนึ่งสองสามประกบกับแปด เก้าศูนย์ อืมอีกแนวทางหนึ่ง มีสองแนวทางอยู่ด้วยกัน ถ้าเอา นี่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองห้าประกบกับแปดเก้าศูนย์เลย นะก็อีกแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งนะครับแต่ผมเอาตัวนี้ก่อน แต่ผมเอาตัวนี้ก่อน ศูนย์หนึ่งสองประกบกับหกเจ็ดแปดนะครับก็ มันมี มีฝั่งหนึ่งที่เห็นศูนย์หนึ่งสองสามนะครับที่เห็นหนึ่งสองสาม งวดก่อนมาสองสามสี่งวดนี้ได้หนึ่งสองสามมันก็มีโอกาสไปแต่ว่า อันนี้คือเน้นเป็นทางบนนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สี่ตัวนี้เน้นเป็นสิบบน เน้นวางที่สิบบนจะมาแบบไหนนะครับอ่ะก็ อันนี้เราไม่ทราบเราก็ว่าไปตามสถิตินะครับ ตัวเลือกมา ผมเลือกสอง สาม สี่งวดก่อนวันนี้ไม่เลือกแปด เก้า ศูนย์มาเลือกหก เจ็ด แปดมันจะได้ไหมนะครับ หก เจ็ด แปดนี่มันก็เข้าอยู่นะแปด เก้า ศูนย์อยู่นี้ก็หก เจ็ด แปดนี่ นะครับเลือกถูกไหมจะเลือกถูกอันไหมแค่นั้นแหละครับก็ ประกบกับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านี่ นะครับหก เจ็ด แปดหรือแปด เก้า ศูนย์นะ ก็ถ้าไม่เอาแปด หก เจ็ด แปดก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ อีกฝั่งหนึ่งอีกสูตรหนึ่ง นะครับถ้าหก เจ็ด แปดไม่มาก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์แต่มันชนที่แปด แต่มันชนที่แปดก็ถ้าศูนย์เด่นก็คือศูนย์ แปด อ่า ถ้าศูนย์เด่นก็คือศูนย์ แปดนะครับอ้าวได้ตัวเดียวก่อนคลิปแรกนี้นะครับ ได้ตัวเดียวก่อน รอ ไปสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับรอสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ